พูดได้ค่ะพูดได้ อะไรคะ
ฉันยืน
เธอคุณเขามาแล้วคุณ อ่ะเร็ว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 
อะไรนะอะไรนะร้องเพลงอะไร
เร็วเร็วสี่พยางค์สี่พยางค์สามสิบวิสุดท้าย
ตะกร้อตะกร้อ พูดได้ไหมฟุตบอล
คุณ
ลูกบอล
ลูกบอลลูกบอลอะไรอีกสองคำอีกสองคำลูกบอลแล้วมีอะไรต่ออะไรต่อ
ลูกฟุตบอล ฮะ
อะไร
ข้าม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 
ข้ามข้ามข้าม ข้ามค่ะไปต่อค่ะ คันนี้คันนี้คันนี้ง่ายกว่า สิบวิ
ไม้จิ้มฟัน
ไม้อะไรเกือบถูกแล้วสามพยางค์
อะ
ข้างหลังบอกถูกแล้ว
ไม้อะ
เร็วเร็วเร็ว
อะไรอะ
หมดเวลา
ไม้กระดานไม้
หมดเวลาแล้ว ไม้ขีดไฟค่ะคุณไม่ใช่ไม้จิ้มฟันนะคะ
ไม้ขีดไฟ ยากจริง ยากยากยาก ยากมาก
โอ้โหสรุปไม่ได้ไม่ได้สักคะแนนเลยคุณแม่
มันก็ยากอยู่แล้วก็อย่าไปแกล้งเขา
ไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวได้เชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ
คำว่ายากกับคำว่าโง่เนี่ย
ชื่อพี่อะไรคะ
มันอยู่เป็นเส้นบางๆที่แบบกันอยู่
พี่นัทนะคะ
น้องน้องไม่ได้โง่
ไม่ได้โง่นะ
พี่วัดพี่วัด
น้องไปแกล้งเขาก่อน
อ๋อ
พี่วัดเห็นแบบนี้เครียดไหม
เวลามันเลยเหลือน้อย
คุณวัดบอกว่าเครียดเลยเห็นแบบนี้เครียดเลย เรื่องหมวดหมู่เลยค่ะ
เครียดเลยนะครับ
โอ้โห คุณแม่บอกว่าอุตส่าห์ใบ้แบบเยอะมากแล้วนะ เดี๋ยวบิวขอให้หยิบออกมาทั้งหมดเลยค่ะ เวลาของเราพร้อมไหมคะสี่สิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วคำที่หนึ่งมาเลยค่ะ สามพยางค์สามพยางค์หมวกหมวกอะไร
หมวก ไหมไหมพรม
ถูกต้องค่ะหมวกไหมพรมค่ะคำที่สอง อะไรอะไร
เทอร์มินอล twenty one
เทอร์มินอล อะไรเทอร์มินอล twenty one เปิดไปต่อเลย นี่นี่อะไรนี่อะไร อะไรยี่สิบวินาที
แม่อะไรอ่ะ
ขาวขาวอะไรขาวขาว
ฟ้า
ไฟไฟไฟอะไร ไฟไฟอะไรสามพยางค์
ผู้บริหารเกี่ยวอะไรอ่ะ ต้นคริสต์มาส
อีกนิดหนึ่ง คำตอบมันคือ
อะไรอ่ะต้นต้นคริสต์มาสไฟ
หมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลา ไฟคริสต์มาส ไฟคริสต์มาสคำนี้ก็คือคำว่าไฟคริสต์มาสนั่นเองได้ไปกี่คำนะคะสองนะคะ
ผมเห็นชี้ผู้บริหารเมื่อกี้ผู้บริหาร
ดิฉันพยายามชี้ไฟไฟฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ดี
อ๋อ
ช่วยสุดฤทธิ์เลยอันนี้ได้สองคำนะคะต่อไปเลยค่ะต่อไปนะคะขอเรียนเชิญเอลไบรท์จ้า มาเลยจ้าแล้วก็ขอเชิญแฟนคลับผู้โชคดีสองท่านนะคะ โอ้โห จริงๆยากเหมือนกันนะเพราะว่าคำมันค่อนข้างยาวนะคะ จุดนี้เลยค่ะจุด mark นี้เลยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ ค่ะ คุณปูนะคะคุณปูมั่นใจไหมคะมั่นใจในเอลของเรามากแค่ไหนคะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจว่าตอบถูกทั้งห้าข้อ ค่ะโอเคค่ะตามนั้นโอเคค่ะเลือกหมวดหมู่เลยค่ะ
ไบร์ทได้ยินพี่ไหม
ไป
อ่าไบร์ท
ดูพี่บิวไว้นะหยิบหยิบออกมาได้ห้าทั้งห้าใบเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้อันนี้น่าจะง่าย เดี๋ยวนะรอแป๊บนึงนะเวลาสี่สิบวินาทีพร้อมแล้วถ้าพร้อมถอดแมสด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปหนึ่งพยางค์ พูดได้พูดได้
เป่าเค้กเค้ก
เค้กถูกต้องค่ะคำที่หนึ่งต่อไปค่ะ
เสื้อเสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวโอ้โหเก่งมาก ต่อต่อ
การ์ด
การ์ดการ์ดอะไรสามพยางค์การ์ดอะไรโอ้โหทำไมเก่งแบบนี้คำที่สี่
การ์ดอวยพร ระฆัง
คำคำคำอุ้ยคำสุดท้ายขอให้ได้
ไฟไฟคริสต์มาส
ไฟคริสต์มาสถูกต้องเย้ กี่วินาที
คุณมันแน่ว่ะ
โอ้โหภายในเวลาแบบไม่เกิน
ตรงๆออกมานี่
สุดยอดเลย
ต้องออกมายืนตรงนี้มามาเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยม
ไม่ใช่เลยนะ
ออกมาดู
จริงๆ
ได้สองคำเมื่อกี้ดูโง่ไปเลย
เป็นไงคะคุณตรงๆค่ะ
ครับผม
คนที่เครียดกว่าคุณคือด้านหลังค่ะ
เก่งๆไปเก่งมาก
โอ้โหได้ไปห้าคำเลย
แฟนคลับก็เก่งมาก
ฝั่งนี้ก็น่าจะกดดันแล้วนะคะเดี๋ยวหยิบออกมาได้เลยค่ะห้าคำได้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเปิดด้วยตัวเองรอฟังสัญญาณพร้อมไหมคะ ถอดแมสได้เลยจ้ะสี่สิบวินาทีของเราถ้าพร้อมแล้วคำที่หนึ่งมาค่ะ
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีโอ้โหเก่งมากเลย
ฮะ กล่องของขวัญกล่องดนตรี
กล่องกล่องอะไร กล่องดนตรีถูกต้องค่ะไปต่อไปต่อ สองอย่างคัพเค้กค่ะ
คัพเค้ก เทอร์มินอลทเวนตี้วัน
เทอร์มินอลทเวนตี้วันคำสุดท้าย คำสุดท้าย ฉันจะฉันหาทางไปด้วย
อะไรวะ
สามพยางค์
คิดถึงจังมาหาหน่อย
แปด
เสื้อโค้ท snowman
Snowman ถูกต้องโอ้โห คุณ ทำไมคุณแบบว่า genius ขนาดนี้
แม่มันเก่งว่ะ
เอาแล้วไงพี่ฟิล์ม
โอ้โห
กดดันกดดันไอตีแล้วไงเอาไม่ใช่เอาสองเรา
เอาแล้วไง
สุดยอดมาก
เนี่ย
แต่เราสองคน
เลย
เหลือพวกเราเนี่ยแหละ
ได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้
ห้าคำ
ไม่เท่าไหร่เลย
ได้
ทั้งคู่
อ๋อเห
ห้าทั้ง
เลย
รอ
อ่ะทุกคนเราทำคะแนนให้กับน้องไบร์ทก่อน
บายบาย
ฮะ
บายทำพี่ดูโง่พี่ดูโง่ไปเลยอ่ะ
กดดันมากเลยน้องไบร์ทเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆค่ะโอเคต่อมาเลยค่ะ
ต่อไปใครครับ
มากันต่อเลยกับเอลเหน่งก่อนเอลเหน่งก่อนพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไว้ปิด
อ่ะนี่ไง
พี่ใหญ่ก็ต้องสุดท้ายอยู่แล้ว
ท้าย
ทำไมต้องเอาความกดดันมาลงที่ผม
พี่ใหญ่พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเรารอให้พี่ใหญ่กดดันมากยิ่งขึ้นต่อไปค่ะเอลเหน่งเชิญแฟนคลับด้วยนะจ๊ะ
ตรงตรง
ว่าไงครับ
รู้สึกโง่ไหมครับหลังจาก
ผมยังไม่รู้สึกคนเดียวครับตอนนี้ต้องรอดูครบทุกคนก่อนครับ
นี่ได้เลยค่ะ ชื่อน้องอะไรคะเมย์ค่ะน้องเมย์ถอดแมสได้เลยลูกแล้วก็เดี๋ยวจับหมวดของคำใบ้ได้เลยครับ หยิบมาเลยแล้วก็หนูเปิดได้เลยค่ะจะได้ง่ายหน่อยเนาะ โอเคมีเวลาสี่สิบวิพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเวลาของเราพร้อมไหมเอ่ยสี่สิบวินาทีพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป
เทอร์มินอลทเวนตี้วันครับ
Terminal Twenty One ค่ะ สี่พยางค์ข้ามก่อนได้
เอ อเออ
เออ
ระฆังคริสต์มาส
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดาว ฮอกกี้น้ำแข็ง
เปลี่ยนข้ามข้ามข้าม
ลูกกวาด
ข้ามไปลูกกวาดลูกกวาดอะไร
ลูกกวาดคริสต์มาสลูกกวาด สี
ใช่ใช่ข้างหลังตอบถูกอ่ะได้ได้
ซันตาคลอสเฮ้ย
ไม่ใช่
ข้ามเถอะข้ามเถอะ
ข้ามข้าม
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวถูกค่ะสองคำแล้วคำที่สามไปต่อ
เทียนไข
เทียนไขสองหนึ่งหมดเวลาได้ไปสามคำไม่น้อย
เกือบถูกแล้วลูกกวาดไม้เท้าลูกกวาดไม้เท้า
ลูกกวาดไม้เท้าคุณดิฉันพยายามทำท่าแบบว่าขี่ไม้เท้าแล้วนะอ่ะมาต่ออีกหนึ่งท่านค่ะ
เราก็สั่งอย่างนี้แล้วนะ ฮะ
สาม
ได้ได้
ชื่อ
สาม
มาสามได้มาสาม
พี่อะไรคะ คุณอะไรนะคะ
เชฟครับ
คุณเอมโอเคค่ะแล้วพี่เอมเข้าใจกติกาเนาะ ถ้าเปิดฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ถือเองได้เลยเดี๋ยวเชิญข้างหน้าได้เลยค่ะเวลาของเราสี่สิบวิพร้อมไหมจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมนะคะคุณเอม สี่สิบวิพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปค่ะ
ผ้าพันคอ
ถูกต้องค่ะ
หมวก
หมวกอะไรหมวกอะไร
หมวกปาร์ตี้
เออหมวกบาร์ดี้ถูกต้องค่ะ
ลูก ลูกกวาดไม้เท้า
เออลูกปัดไม้เท้าถูกต้องค่ะ
ลูก ลูกต้นคริสต์มาส
ลูกอะไรยี่สิบวิ
ลูกสน
ลูกศรถูกต้องค่ะเร็วอีกหนึ่งคำ
snowman
snowman ครบแล้วเย้ ห้าคำห้าคะแนนทำไมคุณมองไปหาพี่ใหญ่ด้วยสายตาแบบนั้นนะคะคุณเหน่ง
มองตรงทำไมอ่ะ
และคนสุดท้าย ผมเกริ่นก่อนเลยได้ไหมครับไม่ใช่ตรงๆพี่ชายคนนี้
ได้เลยคุณ
ตัวเต็งที่สุดในห้าคนนี้
พี่ชายคนนี้ใช่ครับ
ตัวตึง
เป็นเป็นคนที่เวลามีอะไรเนี่ย พวกเราจะต้องขอคำปรึกษา
ค่ะ
เขาก็จะให้คำปรึกษาที่ดีกับน้องๆ โดยตลอด
ไม่ต้องพูด
เขาเป็น เขาคือมันสมองของ Five Elements
ใช่แล้วขาดเขาไม่ได้
ใช่ ปฏิภาณไหวพริบคือที่หนึ่ง
ใช่ครับ ไม่ว่าจะสายตาหรือความคิดหรืออะไรต่างๆ
เฉียบขาดเฉียบคม
พบกับฟิล์ม-ธนภัทรครับ
เย้ มาเลยจ้ะพี่ใหญ่จ๋าโดนกดดันไว้เยอะนะจ๊ะ เอาล่ะ คุณ
สู้ครับสู้ๆครับพี่
แฟนคลับคุณได้กี่คะแนนนะคุณตรงๆ
ยังจะถามอีกแล้วครับ
โอเคมาต่อชื่อคุณอะไรคะ เมย์ค่ะ คุณเมย์จับเลยจ้ะหนึ่งหมวดหมู่เข้าใจกติกานะคะหยิบมาได้เลยเราจะมีเวลาสี่สิบวินาทีหยิบมาได้เลยคำไหนไม่ได้ผ่านไปก่อนโอเคนะคะหยิบออกมาทั้งห้าเลยค่ะโอเคสี่สิบวิของเราพร้อมไหมจ๊ะ
พี่ฟิล์ม
พร้อมไหม Are you ready? โอเคถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปค่ะ
ระฆัง
อะไรเอ่ย
แคนดี้ ครับ
ข้ามข้ามข้ามไปต่อ
ลูกอม
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อมยิ้ม
ถูกต้องค่ะอมยิ้มต่อไป
หมวกไหมพรม
หมวกไหมพรมค่ะ
ปล่องไฟ
ปล่องไฟถูกต้องค่ะมีอีกไหมนี่นี่ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่แล้ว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 